สวัสดีครับ มาพบกับผม ช่องเขยเชียงคำพาเพลินนะครับ วันนี้ผมจะมาพามากิน หมูจุ่มครับ ของ พี เอ ห้าแยกหมูจุ่ม ครับผม ของเปิดตึงโอ้สุดยอดขนาดนักครับ ตับตินใหญ่ๆเลยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดมีมีสองสองอย่างครับ น้ำจิ้ม น้องพอ มันไงน่ะ พอดีเลยนะ เอาตีนน้อยๆ มาพอไง
อืม
ครับ อ้าวเหมาะขนาดครับผม จะได้ผมก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
ครับสำหรับคลิปกินหมูจุ่มวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะจะได้ก็ฝากติดตามช่อง เขยเชียงคำพาเพลินด้วยเด้อครับเด้อ
เก็บตกเก็บตก